นะครับท่านผู้ชมครับก็กราบสวัสดีนานาทุกท่านนะ นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับงานตีเหยื่อปลอมนะฮะเหยื่อที่ผมใช้ก็มีทั้งหมด แค่เท่านี้นะครับวันนี้ป๊อปเปอร์ไม่ได้นำมาด้วยนะครับ เสียดายนะฮะลืมนะครับเพราะผมกะว่าจะเปลี่ยนตะขอใหม่แล้วก็มันลืมนะฮะ ก่อนที่จะตีเหยื่อปลอมนะครับผมก็ขออนุญาตทำพิธีหน่อยนึงนะฮะก็เอาน้ำจืดมานะครับแล้วก็ ราดที่ตัวเหยื่อทุกตัวนะครับนี่เป็นความเชื่อนะครับ เพื่อกระทำความ เขาเรียกว่ากระทำความหมานให้กับเหยื่อนะฮะแล้วเราเอาอธิษฐานในใจนะครับว่า ขอให้ได้ปลาหรือว่าอย่าให้หลุดนะครับผมก็คือถ้าติดเนี่ยก็คือให้ติดทุกตัวนะครับ โอเคนะครับนี่เป็นความเชื่อของผมเองเนี่ยผมทำมาตั้งแต่ อ่าน่าจะประมาณสักสิบกว่าปีได้แล้วนะครับความเชื่อแบบนี้นะฮะ อธิษฐานไปนะครับก่อนที่เหยื่อจะลงน้ำทุกตัวนะครับก็กระทำการเอาน้ำจืดนะครับราดน้ำราดราดที่ตัวเหยื่อนะแล้วก็อธิษฐานเอานะครับ ส่วนได้หรือไม่ได้นี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะฮะก็แล้วแต่ส่วนบุคคลนะครับที่จะใช้วิธีการในการตีเหยื่อนะครับบางครั้งก็ต้องใช้ฝีมือนะฮะโอเคนะครับผมอ่า อ่าครับก็หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู ไม้แรกนะครับไม้แรกไม้แรกกันเลยนะฮะว่าจะมีตัวกัดหรือเปล่านะครับสำหรับกระพงแดงนะครับ เบรกไม่ต้องตึงนะครับ เพราะผมใช้ เบ็ดตาเล็กๆนะฮะ แรกก็พยายามเก็บสายอย่างช้าๆก่อนนะครับผม เพื่อให้ตัวนักล่าได้เห็นเหยื่อชัดนะฮะ ถ้าสมมติเขามีตัวนี่เขากัดเลยนะครับแต่ถ้าสมมติเขาไม่มีเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน action นะครับ ผมทำให้ปลา นักล่าเนี่ยเขาจำนะฮะจำเหยื่อก่อนนะครับช้าๆนะครับผม พอด้านล่างผมคิดว่าน่าจะมีตัวแน่นอนครับผม ทีนี้เราก็มาเตรียมกอสายแบบเร็วๆกันนะฮะ เอาละครับ ทีนี้ก็มาสลับเป็นช้านะครับ โดนมงแล้วครับ สากหนึ่งแล้วก็มงหนึ่งนะฮะนี่ครับ ติดติดกันเลยครับ ครับมงครับมง เก็บ เก้าห้าดีครับผมนะ โอเคครับโดนมงเลยฮะ ท่านผู้ชมครับสามารถติดติดกันเลยครับ <laughs> สากแล้วก็มงครับมงนะครับยังไม่ตายเลยนะครับ แล้วก็พวงแดงครับอืม แรงครับผม โดนแล้วครับ หงแดงใหญ่ครับโอ้ย หงแดงใหญ่ นี่ พระเจ้า ดูครับท่านผู้ชม หงแดงใหญ่ มาตรงเรื่องแล้วครับ โอ้ย เห็นไหมครับโอ้ย หงแดงใหญ่ ดูครับดูครับชันกันเฮ้ย ต้องตักหรือเปล่า แดงใหญ่แล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ มาดูแดงใหญ่ครับท่านผู้ชม เป็นกระพงแดงไซโลนะครับ เห็นไหมครับ นี่กระพงแดงไซโล ยอดว่ะ มาเจอเพื่อนฝูงครับโอ้
เลยนะ
อ่านี่ครับมืออาชีพครับผมมืออาชีพนี่ครับไต่ครับไต่นี่ <laughs> ใต้ไหมไม่ต้องได้
ลงเลย
นี่ครับดูครับผลงานที่ได้ของเขานะครับ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะ นี่ นี่คือปลาดุกทะเลนะครับเต็มเรือเลยครับผมตัวใหญ่สุดก็ประมาณโลสามน่าจะได้ ครับโอ้ ยอดครับ มาเจอมืออาชีพครับนี่ครับผมก็มีไม่เยอะฮะ โอเคครับ
อ้าวก็ต้องแกงตัว
โอ้ให้ไปแกงแล้วนะ
โอ้ย
โอ้ โอ้น้าก็ให้ไปแกงครับโอ้ยเพื่อนซีครับเพื่อนซี
ระวังเดือดน้ำนะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับยอให้ดุกทะเลแล้วโอ้ขอบคุณมากเลยครับ ครับ โอเคครับผม